พีช พชร ทายาทเซ็นทรัลประกาศแจ้งข่าวร้ายตระกูลเจอการสูญเสียครั้งใหญ่ เป็นอีกคนที่ไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับพีช พชร จิราธิวัฒน์เป็นนักร้องนักแสดงนายแบบและ นักดนตรีชาวไทยมีชื่อเสียงมาจากบทคุ้งและเคในภาพยนตร์เรื่องซักซีดห่วยขั้นเทพ มีผลงานเพลงร่วมกับกลุ่มเพื่อนในนามวงรูฟท็อปโดยเขาอยู่ในตำแหน่งมือคีย์บอร์ดและกีตาร์ ปัจจุบันเป็นนักร้องนำร่วมกับบีมภากรมุสิกบุญเลิศในนามของวงไวท์โรสไวท์เดอะโรส มีสไตล์เพลงแนวอิเล็กทรอนิกร็อกสังกัดค่ายสไปซีดิสสไปซี่ดิส พีช พชรเป็นลูกเสี้ยวอังกฤษเนื่องจากย่าเป็นชาวอังกฤษเป็นลูกชายคนกลางจากพี่น้องสามคน เขาเป็นบุตรของธีรยุทธจิราธิวัฒน์และเป็นหลานของสุทธิเกียรติจิราธิวัฒน์ผู้บริหารเครือเซ็นทรัล ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับพีช พชร ทายาทเซ็นทรัลหลังประกาศแจ้งข่าวร้าย ตระกูลเจอการสูญเสียครั้งใหญ่คุณตาเสียชีวิต โดยพีช พชรนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า เคยถามตัวเองว่าคนเราจะมีอิมแพคต่อกันได้แค่ไหนแล้วคนที่เป็นฮีโร่จะต้องเป็นคนแบบไหนถึงจะทิ้ง legacy ไว้คุณตาเป็นแบบอย่างของการเป็นผู้นำครอบครัวตลอดเวลาที่ผ่านมาคุณตาได้ใช้เวลาสร้างแต่รอยยิ้ม สร้างแต่ความสุขและความดีให้กับสมาชิกทุกคนคอยค้ำจุนและสร้างให้ครอบครัวของพวกเราแข็งแรง อย่างเช่นแค่เวลาไปตลาดบางทีก็จะชอบมีของฝากส่งมาให้หลานๆที่บ้านแม้จะไม่ได้อยู่บ้านเดียวกัน มีการโทรมาถามไถ่โทรมาร้องเพลงให้ฟังเพราะรู้ว่าผมเองไม่มีเวลาได้ไปนั่งเล่นด้วยบ่อยนกในช่วงหลังๆคุณตาได้มอบความอบอุ่นความรัก ให้อย่างไม่เคยขาดผมดีใจมากๆที่ได้เกิดมาเป็นหลานคุณตามิตรมากๆเป็นเกียรติในชีวิตของผมที่ได้มีโอกาสรับความรักจากคุณตาได้มองดูคุณตาให้ความสุขแก่คุณแม่คุณยาย และหลานๆคนอื่นผมเองก็จะสานต่อในสิ่งที่คุณตาทำคือการให้ความรักและดูแลครอบครัวต่อไปผมจะดูแลคุณแม่คุณยายและพี่ๆน้องต่อไปแทนที่คุณตาได้ทำและจะส่งต่อให้รุ่นต่อไปในสิ่งที่ฮีโร่ของเราทำวันนี้ไม่ต้องเหนื่อยแล้วเนอะขอกราบลาครับคุณตารักเสมอ ในขณะที่ทางด้านคุณแม่ส้มชนัดดาก็ได้โพสต์อะไรว่าแล้ววันที่บีบหัวใจลูกที่สุดก็มาถึงจนได้พ่อขา ลูกขอกราบลาส้มภูมิใจและดีใจที่สุดที่ได้เกิดมาเป็นลูกพ่อค่ะ หกจุดศูนย์สองจุดสอง